ก็ยอมรับว่าทุกครั้งที่มางานรำลึกแบบนี้ มีแต่ความเจ็บปวด ทับซ้ำความเจ็บปวดเพราะว่า เจ็บปวดเบื้องต้นคือเหตุการณ์ที่มีการสูญเสีย ของสังคมไทย ที่มันไม่ควรเกิดขึ้น แล้วก็สอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วกลับไม่มีการ ดำเนินคดีนำขึ้นสู่ศาล ทำให้ครอบครัวผู้สูญเสียไม่ได้รับความยุติธรรม ผมเองอยากให้สังคมได้ตระหนักว่า เหตุการณ์ในปี 2553 ที่มีการใช้ปฏิบัติการทหาร ล้อมฆ่าพลเมืองไทย ที่ไร้อาวุธนั้นเป็นการกระทำที่ต้องไม่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่ต้องไม่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น นะครับ ดังนั้น ถ้าเรายังปล่อยให้ปฏิบัติการทหารเกิดขึ้น เหมือนในอดีตที่เกิดขึ้นหลายๆครั้ง นะครับ ไม่ว่าปี 53 ปี 35 หรือปีก่อนหน้าโน้น จะทำให้มีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในอนาคตได้ซ้ำ ซึ่ง สังคมไทยไม่ควรมีเหตุการณ์แบบนี้ที่มีการใช้ปฏิบัติการทหารเข่นฆ่าประชาชน ไม่ว่าใครเป็นรัฐบาลไม่ว่าใครเป็นผู้มีอำนาจต้องไม่ออกคำสั่งแบบนี้เพราะฉะนั้น หลักที่จะ สามารถหยุดยั้งเหตุการณ์แบบนี้ได้ก็คือว่าคนที่ออกคำสั่งให้มีปฏิบัติการทหารต้องถูกดำเนินคดีและขึ้นสู่ศาลนะครับเพื่อไปพิสูจน์ความผิดความถูกบนศาลนะครับให้ศาลผู้ตัดสินไม่ใช่ตัดตอนไม่ให้คดีขึ้นสู่ศาลนะครับ ดังนั้นผมเองก็มีความเห็นว่าเราต้อง ให้คดีแบบนี้ขึ้นสู่ศาลให้จงได้นะครับเพื่อให้ผู้สูญเสียทั้งหลาย ได้รับความยุติธรรมในเบื้องต้นนะครับ